สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนน้ำโคลัมเบียพิกเจอร์นะคะ วันนี้เป็นวัน Family Day ค่ะ เราเลยพาครอบครัวมาเล่นกิจกรรมทางน้ำกันนะคะ กิจกรรมแรกที่เราเลือกเล่นกันนะคะ นั่นคือกีฬา windsurf หรือกระดานโต้คลื่นค่ะ ก่อนที่เราจะได้เริ่มเล่นกิจกรรมนี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่พาเราไปทำประกันอุบัติเหตุก่อนนะคะ เพราะว่ากีฬาชนิดนี้ค่ะ เป็นกีฬาที่ค่อนข้างอันตราย อาจจะทำให้เราบาดเจ็บในระหว่างการเล่นกิจกรรมก็ได้ค่ะ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเล่นจริงๆนะคะ จะมีครูฝึกค่ะ มาคอยสอนท่าให้เรานะคะว่าเราควรใช้ท่าไหน และทำอย่างไรไม่ให้เกิดอันตรายค่ะสำหรับคนที่หัดเล่นกระดานโต้คลื่นครั้งแรกนะคะ ครูฝึกจะให้ใช้ท่าเบสิกในการเล่นนะคะ เพื่อเป็นการหัดฝึกการทรงตัวค่ะ ตอนที่ยังไม่ได้ลงเล่นของจริงนะคะ เหมือนมันจะง่ายค่ะ แต่พอลงไปเล่นแล้วเนี่ยยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากระแสน้ำค่อนข้างแรงมากค่ะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่จะลงเล่นกีฬาชนิดนี้นะคะ ต้องใส่ชุดว่ายน้ำแบบ one piece เท่านั้นนะคะ เพราะถ้าใส่ two piece นะคะ กระแสน้ำจะพัดเอาชุดบิกินี่ของคุณให้หลุดหายไปเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ ก็ลองเข้ามาเล่นดูได้ค่ะ ที่สวนน้ำโคลัมเบียพิคเจอร์ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย